โอเคเอาเริ่มได้
มื้อนี้มามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้บักลามาตั้งมันสั่งแก้วมาพออาจารย์สมพรผู้ขาเลยขอแวะขอพรน้ำเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าเอาจังซี่ได้ละอ้าย ผู้ขานี่ไปมาบ่คองยืยองถึงหัวตกใจกลัวยานสัน ใจสวรรค์ลังลงจิตผู้ขามีความผิดขอโทษเด้อคุณครูบาอาจารย์คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย มื้อนี้อาจารย์เลยถามว่าไปเรียนมาแต่ไส บักลามาตาผุนตัวมาตาขมิ้นตำผุนตัวไปตึกยาเขาเบื่อบ่หูไตหูเหนือทั้งลมทั้งหากเบ่งขี่ออกจากเบ่งขี่ออกทั้งตา ตั้งแต่หลวงพ่อเบ้ายังเป็นนิดหน่อยอายุ10 ปีว่ามีแต่ความรู้ ก็เลยฟันเฟี้ยนการศึกษาให้มากก่อนอย่ารีบร้อนหารักงานสิเสีย ถ้าพลาดงานพลาดรักอาจพลาดเมียงานบ่เสียเงินดีเมียมีเอง คาถาตัวนี้ได้มาจากนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อมคาถากอละวิโกมหาสัตโตห้องมวน นกแม่ดวนตามตัวเพื่องามสาสอนหนาอ่อนเกียง ตีนเผาขาวอ่อนเกียงปากเก้าต้านผุงสาวงาม และนุ่มน้อยมักค่อยๆเอาใจผ้าสาใสหุ่มหอ สาวตั้งต่อกูหน้ากาสาลืมเพศ ด้วยเดชเจ้าก่อละวิโกมหาชัตโทยิ่งก้อง เสกใส่สร้างสร้างยังหนเสกใส่คนคนก็ให้เสกใส่ไม่ไม่กระตาย อมสงมติดติดปันตังพันปันบ่วงสาวท่วงให้ สาวท่วงให้ สาวติด อมฟ้าฟื้นสีกูงามคือสีฟ้า น้ำพระพัทธะ เสกใส่สร้างสร้างยังหนเดเสกใส่คนคนก็ให้ เสกใส่ไม่ไม่ก็ตาย นะโมพุทธายะสาธุโนพันเต
โอ้มื้อนี้
โอ้สุดยอด
นายก้อมมา
พระอาจารย์
พอดีซื้อจริงซื้อหยังเหรอ
นายบัวทองหน้าสมจิตตัว
บัวทอง
บัวทองหน้าสมจิต
นายบัวทองนายสมจิตว้ายมาพอดีนายมา
มาพ่อครับพระอาจารย์เวลา 6 ทุ่มหรือตีหนึ่ง
ไล่ ไล่พระคาถาเวลาเที่ยงคืนพอดี
เพิ่นมาขอคาถา
โอ้ยเพิ่นมา
เพิ่นมาพอกันอยู่นี่ล่ะ
เสื่อมมาเสื่อมคาถานั่นน่ะ
พระอาจารย์บอกที่
เว้าความเก่าความหลังว่ามัน คักเติบมันแหละ
ตั้งแต่ผู้เฒ่าเก่าหมด
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเฮาพุ่นน่ะ
โอ้ยตั้งแต่บ่ทันได้ตั้ง เกิดมาจำได้รวด
เรื่องไปขายเตาขายตอนนี่ก็คักมัน
เอาอยู่ว่าขายเตา
เอาภาษาขายเตากันนะเบิ่งในสักยกกันน่ะ
ต่อภาษาขายเตา
ภาษาขายเตาอีก
ตื่นหมู่เช้าสิพาเต่าไปขายฮอดตอนบ่ายสิไปขายเต่า ฮอดตอนเที่ยงสิจัดเต่าคุยกันว่าเขาสิขายให้ไผ เต่าใบนี้ เต่าน้อยเต่าใหญ่เต่า ประหยัดฟืนประหยัดทาน ตื่นหมู่เช้า ตื่นหมู่เช้าหาฟืนมาใส่เตา เตาซิ่งเตาหาด เตาประหยัดฟืนประหยัดทาน เตาขี้ข้านนั่งถ่าเจ้าอยู่เฮือน เจ้าไปให้ไปหน้าหาฟืนมาใส่เตา ตื่นหมู่เช้าหนึ่งเข้าไปวัดไปว่าทำบุญทำทานย้อนเตาใบนี้ กี้เข้าให้ลูกก็ได้ทอดไข่ให้ลูกไปโรงเรียนก็ดีย้อนเตาซิ่งเตาหาดเตาประหยัดฟืนประหยัดทานคันใส่ทานสิประหยัดฟืนคันใส่ฟืนสิประหยัดทาน เตาซุ้มนี้เป็นเตาเศรษฐกิจเตาพอเพียง บักลาได้เพี้ยนมาขายเต่าตื่นมื้อเช้าสิพาเต่าไปขายฮอดตอนบ่ายสิไปขายเต่า ฮอดตอนเที่ยงเขาสิจัดเต่าไว้ว่าไผสิซื้อเต่าซิ่งเต่าฮาดเต่าประหยัดฟืนประหยัดทาน เต่าขี้ข้านนั่งถ่าเจ้าอยู่เฮือน เจ้าไปให้ไปหน้าหาฟืนมาใส่เตาตื่นมื้อเช้าหนึ่งเข้าไปวัดไปว่าทำบุญทำทานย้อนเต่าใบนี้กี้เข้าก็ได้ ทอดไข่ให้ลูกไปโรงเรียนก็ดี ปิ้งปูปิ้งปลาก็ได้ ได้บัดขอแต่เต่ามีไฟ เต่าตัวนี้เป็นเต่าเศรษฐกิจพอเพียงย้อนเต่าใบนี้อยู่เยี่ยนอยู่ซ่านขันบ่มีเต่าใบนี้สิกินข้าวจังใด ไผเสียวฟืนมาดังไฟดังใสๆก็บ่คือดังใส่เตา ดังใส่เตาห้างแห่งมีแตะขี้เทาดังใส่เตาแห่งหุ่งดี เตาสิ่งเตาหาดเตาประหยัดฟืนประหยัดทาน
โอ้ยเรื่องเต่า
เตานะครับเตาตื่นมาเช้าผมก็พาเตาไปขาย พระอาจารย์สมพรมันสัมภาษณ์ผมดอกผมเป็นคนขายเตาบักลานุ่มน้อยมักไกว
เออ เออ เออมันเว้าเรื่องเต่านี่มัน
บักลา บักลานุ่มน้อยมักค่อยๆเอาใจภาษาใสห่มหอ
เออ
คนตั้งต่อกูหน้ากาสาลืมเบ็ดด้วยเดชเจ้ากรวิโกตื่นมื้อเช้าสิพาเต่าไปขาย
เออ เออใส่คาถาอีกเออแม่มันนี่
ฮอดตอนบ่ายสิไปขายเต่า เต่าซิ่งเต่าฮัดเต่าประหยัดฟืนประหยัดทานเมื่อใส่ทานสิประหยัดฟืน
โอ้ย ยอมยอม ยอมเรื่องเต่า
เมื่อใส่ฟืนสิประหยัดทาน เต่าขี้ข้านสินั่งถ่าเจ้าอยู่เฮือนเจ้าไปให้ไปแน่หาฟืนมาใส่เต่าตื่นมื้อเช้าหนึ่งเขา ใส่วัดไปวัดไปว่าทำบุญทำทานย้อนเต่าใบนี้กี้เขาก็ได้ทอดไก่ลูกเข้าไปโรงเรียนก็ดีย้อนเต่าปิ้งบ่พริกใหม่เลยครับ น้ำหน่อยใหม่มอครับ เต่าสุนี่มันเป็นเต่าเศรษฐกิจครับ
เออตะ เออโอ้ยสุดยอด
ครับในเรื่องของเต่าผมไปขายเต่าตื่นมื้อเช้าผมก็พาเต่าไปขายหมดตอนบ่ายผมก็ไปขายเต่า
เออโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ยสิเรื่องเต่าให้พ่อใหญ่
เต่านะครับเนี่ยเต่า โอ้ยขายเต่า
นายบัวทองหรือนายกอม
ขายสารมันสิยากโพดอาจารย์
สุดยอด ดีว่าโอเค